Ford Next Gen Everest พิเศษคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตพร้อมแพ็กเกจเพิ่มเข้าไปในตัวรถและที่สำคัญสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้แต่งแบบการันตีความหล่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมโลดี้พามาเจอกับชุดแต่งที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ กับการตกแต่ง Everest Sport ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และเสริมชุดแต่งหล่อๆ แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าเมโลดี้ใส่อะไรบ้างนะคะ ข้างหน้าลูกค้าจะเห็นเป็นดีไซน์ตัวใหม่นะคะ กระจังหน้าตะแกรงแบบแชงการีนะคะ ก็จะได้ดีไซน์ความเรียบหรูเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย และมีไฟนะคะ mini light สามจุดแสงสีขาว พร้อมกับไฟที่เป็น แอล อี ดี เสริมให้มิติดวงตาตัวรถดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนด้านล่างเนี่ยเราเสริมมากับตัวสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นของงานวิกเตอร์นะคะ คันนี้พี่ป๊อปเลือกเป็นสีดำเงา ก็จะได้ความ contrast กับตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ ส่วนตัวงานเซ็นเซอร์ก็เก็บเข้ากับตัวกันชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นงานครอบเข้าไปเราไม่ได้ถอดกันชนเดิมแต่อย่างใด match มากับตัวคิ้วล้อนะคะ ลายฟันเฟืองขนาด สาม นิ้วนะคะ สีดำเงาได้อย่างหล่อเหลาเอาการ และยัดมากับแม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้แม็กเอ่อเอแวมไพเป็นสีดำเงาออฟเซ็ตลบห้าลึกเข้าไปนิดนึงเนาะยุดยัดคู่มากับยางโตโย เอ ที นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ และที่เห็นดูทรงสุลต่านขนาดนี้เพราะพี่เขากดโหลดลงมาอีก สอง นิ้วนะคะ โดยการใส่ปีกนก Profender นะคะ แล้วก็โช้คที่เป็นของ OEM สองจุดห้า เลย ก็จะได้ความปรับ sub tank ได้ แปด ระดับด้วยนะคะ เสริมลูกหมากกันโคลงเสริม strut ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านข้างหล่อเหลามากับการ wrap ตัวงานครึ่งคันให้กับลูกค้านะคะ เป็นดีไซน์สไตล์แพนด้า wrap มาตั้งแต่นี่เลยค่ะ ด้านหน้าหูกระจกยาวไปจนถึงท้ายเอเวอเรสต์หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น ส่วนด้านหลังเนี่ยหล่อจบๆ ไปกับตัวคาดท้ายไฟงาน Cayenne แบบนี้ค่ะ ลายเส้นก็จะได้เป็นดีไซน์แบบรวยหรูดูดีมีระดับนะคะ และนี่ก็คือรอบคันที่เมโลดี้แต่งให้กับพี่ป๊อปเลยนะคะ ลูกค้าจากช่องทางที่ติดต่อเข้ามาใน YouTube ใครที่อยากจะได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ สามารถติดต่อเมโลดี้ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สี่ ห้า ห้า เก้า ฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขารังสิตค่ะ